หน่วยสัตว์โลกน่ารัก เรื่องสัตว์ปีก
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ กลับมาพบกับคุณ KruBlue เหมือนเดิมนะคะ สัปดาห์นี้ KruBlue จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วย สัตว์โลกน่ารักนั่นเองนะคะ กิจกรรมแรกของเรานะคะก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่ สดใสแข็งแรง กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงวันนี้นะคะ KruBlue จะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามจินตนาการนะคะ ประกอบเพลงนกพิราบนั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เพลง นกพิราบ
พับพึบพับพึบพับขยับบินพับพึบพับพึบพับขยับบินฝูงนกพิราบขาวดำเทาน่ารักจริงมา บินเวียนวนอยู่บนหลังคาบินไปเกาะตามกิ่งพฤกษา ใส่ปีกหางกันอยู่ไปมาแสงแดดจ้าพากันคืนรัง พับพึบพับพึบพับขยับบินพับพึบพับพึบพับขยับบินฝูงนกพิราบขาวดำเทาน่ารักจริงมา บินเวียนวนอยู่บนหลังคาบินไปเกาะตามกิ่งพฤกษา ใส่ปีกหางกันอยู่ไปมาแสงแดดจ้าพากันคืนรัง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ เคลื่อนไหวร่างกายตามจินตนาการประกอบเพลงนกพิราบกันได้ไหมคะ กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเข้าสู่กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้ KruBlue จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง สัตว์ปีกนั่นเองค่ะ เด็กๆคะเด็กๆรู้จักสัตว์ปีกไหมคะ แล้วสัตว์ปีกมีอะไรบ้างนะ เก่งมากค่ะ สัตว์ปีกก็เหมือนเพลงที่เราทำในกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงใช่ไหมคะ ก็คือนกพิราบก็เป็นสัตว์ปีกเช่นกัน แล้วก็นกชนิดต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นไก่ก็ได้นะคะ KruBlue นะคะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสัตว์ปีกมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ให้เด็กๆสังเกตด้วยนะคะว่าคลิปวิดีโอที่คุณครูให้ดูสัตว์ปีกมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆสังเกตลักษณะของสัตว์ปีกออกไหมคะ สัตว์ปีกนะคะก็คือสัตว์ที่มีปีกสองข้าง มีขาสองขานะคะ แล้วก็ออกลูกเป็นไข่นั่นเองค่ะ บางชนิดก็บินได้ บางชนิดก็บินไม่ได้นั่นเองนะคะ สัตว์ปีกก็ได้แก่ นกชนิดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนกพิราบ นกแก้ว นกขุนทอง หรือว่านกอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วก็ที่บินไม่ได้นะคะ ก็จะมีเป็ดหรือว่าไก่นั่นเองนะคะ ที่เด็กๆรู้จักนะคะ
คำศัพท์น่ารู้ Bird Bird แปลว่า นก เดี๋ยวเราไปสะกดพร้อมๆกันนะคะ B I R D Bird Bird แปลว่า นกนั่นเองนะคะ
กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราจบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกิจกรรมสร้างสรรค์กันได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ KruBlue จะให้เด็กๆฉีกตัดปะรูปภาพไก่ด้วยใบไม้แห้งนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะคะ ก็มีใบงานสร้างสรรค์วันจันทร์นะคะ แล้วก็กาว แล้วก็ ใบไม้แห้งนั่นเองนะคะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ก็ให้เด็กๆไปเก็บใบไม้แห้งที่อยู่บริเวณบ้านของเด็กๆนะคะ หลังจากนั้น นำมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆตามต้องการนะคะ หลังจากนั้นพอเด็กๆฉีกใบไม้แห้งได้แล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆใช้กาวนะคะ ทาลงบริเวณใบงานของเราที่เด็กๆต้องการนะคะ แล้วพอเด็กๆทาเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเอาใบไม้แห้งนะคะ มาติดปะลงไปตรงรูปภาพไก่นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตนเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมของเราก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวมาพบกับคุณ KruBlue ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย